And You Mother Too เมื่อสองเด็กหนุ่มจอมหื่นวางแผนเผด็จศึกสาวรุ่นแม่ที่กำลังอกหัก พาเธอไปย้อมใจไกลถึงทะเล แล้วผลัดกันซ้ำอย่างถึงอกถึงใจ เปิดเรื่องมาที่เทนอชและฮูลิโอ พวกเขาเป็นเพื่อนซี้กัน แฟนสาวของพวกเขาเป็นเพื่อนกันกำลังจะบินไปอิตาลีเพื่อเที่ยวในช่วงวันหยุดยาวทำให้สองหนุ่มอยู่ด้วยกันอย่างเปลี่ยวเหงา จนกระทั่งเทนอชต้องไปงานแต่งงานของลูกพี่ลูกน้อง เขาเลยหนีบเอาฮูลิโอไปด้วยแก้เหงา เลยทำให้ทั้งคู่ได้เจอกับลุยซา เธอเป็นเมียจาโนญาติห่างๆของเทนอช ที่ดูเหมือนว่าเด็กหนุ่มทั้งสองจะไปม้วนลุยซ่าเอาไว้ ถึงทะเลสวาทหาดสวรรค์ที่ลุยซ่าควรจะไปเที่ยวกับพวกเขา ทั้งๆที่ความจริงแล้ว พวกเขาเองก็ไม่รู้จักและไม่เคยไป ลุยซ่าก็ดูตื่นเต้น แต่เธอก็บอกไปว่าเธอจะไป แต่ก็คงไปกับสามีของเธอ เพราะคำตอบของลุยซ่าทำให้ทั้งเทนอชและฮูลิโอต่างก็รับประทานแห้วกันไปตามระเบียบตั้งแต่วันนั้นมาลุยซ่าและเด็กหนุ่มทั้งสองก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกเลย กระทั่งลุยซ่ากลับจากหาหมอ จาโน่สามีของเธอ ก็โทรมาบอกด้วยน้ำเสียงแห่งความเสียใจ ว่าเขานอกใจเธอ ไปซ้ำกับผู้หญิงคนอื่นระหว่างที่ไปทำงานทำให้ลุยซ่าโกรธและเสียใจมาก เธอเลยตัดสินใจที่จะโทรไปหาเทนอชเพื่อคุยเรื่องที่เด็กหนุ่มเคยชวนเธอไปเที่ยวทะเลทำให้เทนอชรีบโทรไปบอกฮูลิโอทันที และวางแผนที่จะเผด็จศึกสาวรุ่นแม่ให้ได้ พวกเขาไปซื้อเบียร์และเตรียมแผนที่การเดินทางไปเกาะสวรรค์หาดสวรรค์ที่พวกเขาเองไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหน พวกเขาเลยต้องถามทางจากเพื่อนขี้ยาของเขาที่บอกผิดๆถูกๆแต่ด้วยความหงี่ที่อยากจะฟาดลุยซ่าด้วยกันทั้งคู่ทำให้เด็กหนุ่มทั้งสองเลือกที่จะไปตายเอาดาบหน้าโดยคลำคลำทางกันไป ตลอดทางทั้ง3คนคุยกันเยอะมาก ทั้งปรัชญาชีวิตของเด็กวัยรุ่น และมุมมองความคิดของตัวลุยซ่าเองที่แลกเปลี่ยนกับเด็กหนุ่มทั้งสอง ตั้งแต่เรื่องทั่วไปยันเรื่องส่วนตัว โดยมีฮูลิโอและเทนอชที่ผลัดกันเป็นสารถีขับให้ลุยซ่านั่ง จนมาจอดพักที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ในขณะที่แยกย้ายกันไปนอนสองหนุ่มก็แอบย่องไปส่องที่ห้องของลุยซ่าก็เห็นว่าเธอนั่งร้องไห้ราวกับจะขาดใจ พวกเขาเลยรีบเดินกลับห้องกัน ทิ้งความสงสัยไว้แค่นั้น เพราะถ้าไปถามลุยซ่าตรงๆ เธอก็คงได้รู้ว่าพวกเขาแอบมาถ้ำมองแน่ๆ รุ่งขึ้นทั้ง3คนก็ออกเดินทางกันไปเรื่อยๆ ผ่านพื้นที่มากมาย คุยกันไปหลายเรื่องราว ขับรถทั้งวันแทบไม่มีพัก จนหม้อน้ำรถของฮูลิโอก็เกิดระเบิดทำให้พวกเขาต้องซ่อมรถ และมันก็กินเวลาตั้ง1วันทำให้พวกเขาไม่มีทางเลือก ต้องเปิดโรงแรมนอนกัน ระหว่างนั้นลุยซ่าก็โทรกลับไปหาจาโน แต่ก็ไม่มีใครมารับสาย เธอได้แต่ฝากข้อความเสียงไว้ แล้วเธอก็มารู้สึกผิดกับสิ่งที่เธอหนีเขาออกมาแบบนี้ ระหว่างนั้นเทนอชก็บังเอิญเข้ามาขอแชมพูได้ถูกจังหวะ ด้วยความเปลี่ยว ลุยซ่าก็ชวนเด็กหนุ่มเข้ามาหา แล้วเธอก็บวบให้เทนอช จากนั้นทั้งคู่ก็ซ้ำกัน แต่เทนอชก็ดันเสร็จไวไปหน่อย แล้วก็หลับไปคาอกของลุยซ่า โดยที่ทั้งคู่ไม่รู้ตัวเลยว่าฮูลิโอได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วนั่นทำให้ฮูลิโอรู้สึกชาไปทั้งใจ เขาเลยไปนั่งอยู่ริมสระคนเดียว จากนั้นเทนอชก็ตามลงมา แล้วก็ชวนฮูลิโอแข่งว่ายน้ำ เทนอชพยายามทำตัวเป็นปกติ แต่จู่ๆฮูลิโอก็นึกอยากจะทำให้เทนอชรู้สึกเจ็บใจเหมือนเขาบ้าง เขาเลยพูดออกไปว่า ตัวเขานั้นเคยซ้ำกับแฟนของเทนอชอยู่ครั้งหนึ่ง ซึ่งมันก็ทำให้เทนอชโกรธและจุกอกจนหนีขึ้นห้องไปเพื่อนซี้ทั้งคู่ตึงใส่กัน ไม่คุยกัน ซึ่งคืนนั้นเทนอชระเบิดอารมณ์ใส่เพื่อนรักอย่างอดกลั้น เอาแต่ถามว่าฮูลิโอและแฟนของเขาไปแอบซ้ำกันตอนไหนทำไปกี่ครั้ง เธอบวบให้ไหม หรือแม้กระทั่งแฟนใส่กางเกงในตัวไหนไปซ้ำกับฮูลิโอ เทนอชเป็นบ้าไปทั้งคืน ซึ่งฮูลิโอเองก็เอาแต่ขอโทษด้วยความรู้สึกผิดเหมือนกัน ที่เขาเคยพลาดทำแบบนั้นกับแฟนของเพื่อน รุ่งขึ้นรถของพวกเขาก็ซ่อมจนเสร็จ ทั้ง3คนเลยออกเดินทางกันอีกครั้ง แต่ระหว่างทางลุยซ่าก็ปีนไปหาฮูลิโอที่หลังรถ ก็ทำให้เทนอชรับไม่ได้ถ้าหากทั้งคู่จะซ้ำกันต่อหน้าเขา เด็กหนุ่มเลยจอดรถ แล้วก็หนีภาพบาดตาบาดใจนั้น ไปยืนสูบบุหรี่ที่อีกฟากถนน ส่วนบนรถลุยซ่าก็เริ่มบรรเลงบทรักทันที เพราะตัวเธอเองก็รู้จุดประสงค์ของเด็กหนุ่มทั้งสองคนอยู่แล้ว ว่าชวนเธอมาเที่ยวทะเลทำไม เธอแค่ทำให้มันเท่าเทียมกันก็เท่านั้น ซึ่งผ่านไปไม่ถึงนาทีฮูลิโอเองก็เสร็จไวเหมือนกัน ลุยซ่าเลยปลอบใจฮูลิโอ จากนั้นลุยซ่าก็ตามง้อเทนอชกลับมา แล้วก็ขับรถไปด้วยกัน แล้วก็เริ่มเล่าเรื่องราวของตัวเธอ เกี่ยวกับรักครั้งแรกของเธอ และคนรักคนแรกของเธอให้เด็กๆฟัง ลุยซ่าเหมือนกาวที่ค่อยๆสมารอยแผล ระหว่างเด็กหนุ่มทั้งสอง จนมันกลับมาเป็นปกติอีกครั้ง แต่จู่ๆเทนอชก็พูดขึ้นมาบ้าง ว่าตัวเขาเองก็เคยซ้ำกับแฟนของฮูลิโอทำให้คราวนี้ทั้งคู่ทะเลาะกันใหญ่โตถึงขั้นวางมวย ลุยซ่าที่ทนมานานก็หมดความอดทน เธอแบกกระเป๋าแล้วเดินหนีเด็กหนุ่มทั้งคู่ไปเลยทำให้ทั้งคู่เลือกที่จะถือว่ามันเจ๊ากันแล้ว เพราะต่างคนต่างก็ซ้ำแฟนของกันและกันไปแล้ว มันกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว แต่ฮูลิโอก็บังคับให้เพื่อนคุกเข่าขอโทษตัวเอง เหมือนตอนที่เขาเองก็ทำแบบนั้นกับเทนอชทั้งคืน จากนั้นก็ขับรถไปง้อลุยซ่า ซึ่งเธอจะยอมขึ้นรถไปกับทั้งคู่ก็ได้ แต่เธอจะเป็นคนตั้งกฎใหม่ทั้งหมด เธอจะเป็นนายหญิงของเด็กหนุ่มทั้งคู่ พวกเขาห้ามทะเลาะกันอีก ถ้าทะเลาะกันอีก เธอจะหนีไปโบกรถคันอื่นจริง ๆ ก็ทำให้เด็กหนุ่มทั้งคู่รับปากว่าจะไม่ทะเลาะหรือเถียงกันอีก แล้วก็ขับรถออกไป ตามหาทะเลสวาทหาดสวรรค์กันต่อ ในคืนนั้นฮูลิโอก็ขับรถทั้งคืนอย่างไร้จุดหมาย แล้วก็เลี้ยวเข้ามาในซอยถนนลูกรังแห่งหนึ่ง ซึ่งตัวเขาเองก็ไม่รู้เส้นทางเหมือนกัน จนมาติดหล่มทรายและขับต่อไปไม่ได้แล้ว แต่เขาก็เลือกที่จะปล่อยเวลาและเลือกที่จะไม่โวยวาย เพราะกลัวว่าลุยซ่าจะตื่น ซึ่งในตอนเช้าลุยซ่าก็ลงจากรถแล้วก็เดินไปเรื่อยๆ จนไปเจอว่ามันคือชายหาดจริงๆ อย่างที่เด็กทั้งคู่บอกเอาไว้ว่าจะพาเธอมา พวกเขาเลยตั้งแคมป์ที่ริมชายหาดกัน ไม่นานก็มีครอบครัวชาวประมง ขับเรือผ่านมาแวะที่ชายหาด ฉุยเป็นหัวหน้าครอบครัวชาวประมงที่มีเมียคนสวยและลูกน้อย2คน ลุยซ่าฮูลิโอและเทนอชเลยชวนพวกเขามานั่งกินข้าวด้วยกัน จากนั้นก็นั่งเรือกับครอบครัวของฉุย เพื่อไปอีกหาดและเล่นน้ำกัน ลุยซ่าเอ็นดูลูกของฉุยมาก จนเมียของฉุยเองก็บอกว่าลุยซ่าควรจะมีลูกสักคน แต่เธอก็รู้ตัวดีว่ามันคงเป็นไปไม่ได้ จากนั้นพวกเขาก็กลับไปที่หาด แต่ก็ต้องพบว่าเต็นท์และข้าวของที่เตรียมมาถูกพวกหมูทำลายเสียหายหมดทำให้พวกเขาต้องให้ฉุยหาที่พักให้ คืนนั้นทั้ง3คนก็ดื่มเหล้ากันอย่างหนักจนเมาไร้สติ แล้วก็พากันไปฟาดกันแบบ threesome โดยมีลุยซ่าบัวให้เด็กหนุ่มทั้งสอง ด้วยความเมาและความหงี่ที่พาไป ฮูลิโอและเทนอชก็จูบกันอย่างดูดดื่มแต่ตื่นเช้ามาสองเพื่อนซี้กลับมองหน้ากันไม่ติด มีแต่ลุยซ่าที่ไม่ได้คิดอะไรมาก เด็กหนุ่มทั้งคู่เลือกที่จะหาเหตุผลที่ต้องกลับกันทันที แต่ลุยซ่าก็เลือกที่จะไม่กลับไปด้วย และใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวของฉุยสักพักหลังจากกลับมาจากการไป road trip ในครั้งนั้น ฮูลิโอและเทนอชก็แทบไม่ได้ติดต่อกันอีกเลย เพราะความรู้สึกแปลกๆบางอย่างที่พวกเขาได้ทำลงไปแบบไม่ยั้งคิด และพวกเขาเลิกกับแฟนสาวไปที่เรียบร้อย ต่างคนต่างแยกย้ายกันไปใช้ชีวิต เลิกปุนและไม่เมาเละเทะอีกแล้วจนกระทั่งวันหนึ่ง ได้กลับมาเจอกันโดยบังเอิญ เทนอชก็เล่าให้ฮูลิโอฟังว่าลุยซ่าเสียแล้ว นั่นก็ทำให้ฮูลิโอแทบไม่อยากจะเชื่อ เทนอชเล่าว่าเธอเสียหลังจากที่แยกย้ายกับพวกเขาได้เพียง1 เดือน เพราะเธอเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย เธอไม่ได้บอกใครเลยจนกระทั่งคืนสุดท้าย ก่อนที่เธอจะไป เธอให้ฉุยโทรไปบอกจาโนแล้วเธอก็จากไปอย่างสงบ แต่พอพูดถึงลุยซ่าภาพวันเก่าๆก็ย้อนกลับคืนมาทำให้สองเพื่อนซี้เกิดความรู้สึกอึดอัดต่อกันอีกครั้ง แล้วเทนอชก็เลือกที่จะเป็นฝ่ายไป โดยบอกเอาไว้ว่าแล้วเจอกันอีก ซึ่งทั้งคู่ต่างก็รู้ดีอยู่แล้ว ว่าเราคงจะไม่ได้กลับมาเจอกันอีกแล้ว และหนังก็จบลง